โฟร์ทรี Biological Hormone จุลินทรีย์เพื่อการเกษตร คิดค้นและคัดแยกสายพันธุ์ของจุลินทรีย์ชนิดที่มีความพิเศษ เป็นคุณสมบัติเด่นที่พืชต้องการ เป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำหน้าที่ย่อยสลายธาตุอาหารสำคัญให้กับพืช รวมไปถึงปรับปรุงสภาพแวดล้อม ปกป้องพืชจากโรคร้ายต่างๆ ช่วยสร้างวัคซีนและฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพ วิจัยและพัฒนา โดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ สามสูตรเฉพาะสำหรับพืชทุกสายพันธุ์ได้แก่ BioBlack by โฟร์ทรี จุลินทรีย์สำหรับพืชสร้างแป้ง เช่น ยางพารา และมันสำปะหลัง จะช่วยปกป้องหน้ายางจากโรคต่างๆ เช่น โรคใบร่วง โรคหน้ายางแข็งกระด้าง หรือโรคที่เกิดจากเชื้อรา ช่วยเพิ่มคุณภาพและปริมาณของน้ำยาง รักษาหน้ายางให้อ่อนนิ่ม กรีดง่าย สำหรับมันสำปะหลัง ช่วยเร่งการขยายหัวมัน ทำให้เพิ่มน้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งได้เป็นอย่างดี BioRed by โฟร์ทรี เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เหมาะสำหรับพืชผักทั่วไป ทั้งแบบผักกินใบและผักกินผล พืชล้มลุก พืชผักสวนครัวต่างๆ ส่งเสริมการเจริญเติบโต ช่วยป้องกันโรคพืช และป้องกันการแพร่กระจายของศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี ช่วยรักษาคุณสมบัติเด่นของพืช ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ สีสันของดอกและผล เพิ่มการสร้างฮอร์โมนติดดอกและออกผล ไบโอโก by โฟร์ทรี กลุ่มจุลินทรีย์สำหรับต้นข้าวในนาข้าวโดยเฉพาะ ช่วยในการปกป้องโรคของต้นข้าวที่เกิดจากทางรากและการติดเชื้อจากทางใบ ส่งเสริมการดูดซึมธาตุอาหารของต้นข้าว ทั้งทางใบและทางรากให้ได้รับอย่างเต็มที่ เพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นข้าว ทนต่อสภาพแวดล้อม ช่วยให้เม็ดข้าวน้ำหนักดี เม็ดเต็มรวง รวงข้าวมีความเหนียว เก็บเกี่ยวได้มาก ไม่เสียผลผลิตจากการหลุดร่วง ใช้ได้ทั้งการทำนาปรังและนาปี ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปลอดสารพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เกษตรกรยุคใหม่มั่นใจเลือกใช้ โฟร์ทรี